อยู่ในช่วงติดตามพัฒนาการลูกคนแรกในท้องอย่างใกล้ชิดสำหรับคุณแม่คนสวย นาตาลี เดวิส ที่ตอนนี้ตั้งท้องลูกชายคนแรกได้ 33 สัปดาห์แล้ว งานนี้คุณแม่แฮปปี้ เปิดไอจีให้ลูกชายตัวน้อยรอแล้ว และได้เผยภาพอัลตร้าซาวด์ลูกน้อยในครรภ์แบบชัดแจ๋ว งานนี้คุณแม่แอบแซวลูกน้อยเบาๆ น่าเอ็นดู กำลังจะได้ยลโฉมลูกชายคนแรกสมใจ สำหรับสาว นาตาลี และคุณสามี ที่ตอนนี้กำลังประคบประหงมลูกน้อยในครรภ์แบบดีสุดๆ อย่างล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดอินสตาแกรมไว้สำหรับโพสต์ภาพลูกชายโดยเฉพาะ ชื่อว่า ourbabyben พร้อมกับเผยภาพอัลตร้าซาวด์เจ้าตัวเล็ก โดยภาพที่ออกมาเผยให้เห็นโครงหน้าของลูกชายแบบชัดๆ
เกลเชล ตอนนี้กำลังกินปลาเก๋าอยู่ ใช่ ปลาเก๋าก็เป็นคนกิน
ใช้ได้สวยเนาะ
ใช่
ชัดเลยชัดเลย ดั้งมา
ลูกหลานแม่เลยลูกเอ้ย
อืม
คุ้มค่ากับการขับรถมา นะคะคุณผู้ชม
วันนี้นี่ดั้งแบบโหดั้งแบบดั้งถึงนี่เลย
แล้วก็ต้องซื้อตั๋วไปเกาหลีแล้ว
โอ้ย
บอกเลยว่าแก้มยุ้ยเป็นพวง จนคุณแม่แอบแซวว่าต้องเปลี่ยนชื่อซะแล้ว โดยสาวนาตาลีได้เผยภาพดังกล่าว พร้อมกับข้อความว่าเปลี่ยนชื่อจากเบนเป็นลูกขนุนทันไหม นี่ไอจีผมฮะ ourbabyben แก้มน้องอ่ะหน้ามาทางไทยหรือไปทางฝรั่งเนาะน้ำหนักขึ้นชกที่ค33 สัปดาห์เท่ากับ 2,417 กรัมงานนี้แฟนๆและเพื่อนๆต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ อาทิ คุณแม่ลูกอ่อนสาว ใบเตย อาสยาม ก็เข้ามาบอกว่า ตอนคลอดต้อง 3 โลอัพแน่ๆค่ะ และอีกมากมายที่พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน